กูว่าไม่ควรอยู่ในมือใครทั้งนั้นแหละไอ้แต่นะโยนทิ้งไปดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าใช้เล่นอย่าใช้เล่น เฮ้ยอย่าใช้เล่นอันนี้
หมดนะ
โอ้โหหมดแล้ว
ทำไงวะเดี๋ยว
เออดีมากโย
เฮ้ยตรงนั้นมีกล่อง
นแต่ทิ้งไป เอ้า ไอ้นี่ของดี อะโวคาโด เฮ้ยยังไม่ทิ้งอีกวะ เวลากิน
อะโวคาโด
ฮะ
เวลากินมึงให้ถุงมือทานอสไปแล้ว
ทำไม
Fine. I'll do it myself.
โอ้ยโอ้ย ดีนะไม่ลอย ยังไม่ทิ้งไปอีกเหรอวะนะ ไปทำเป็ดเนี่ย
มึงติ้งตังแต่อยากติ้งตังอยากเทไปกุ้งอ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กเททิ้งลงไป